สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะระหว่างวันที่ 17 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะเป็นการดูแบบดาวจรนะคะทั้งไพ่ยิปซีและตัวเลขนะคะระยะสั้นๆค่ะจะมุ่งเน้นจากดาวที่มีการเดินและเคลื่อนไหวในช่วงระหว่างวันที่ 17 จนถึง 31 ตุลาคมสำหรับในช่วงนี้ค่ะของชาวราศีเมถุนค่ะจะมีดาวที่มีการเดินนะคะในระยะสั้นๆนะคะในช่วงนี้มีทั้งหมด 5 ดาวค่ะนั่นก็คือดาวราหูสำหรับดาวราหูแล้วจะเป็นการเดินครั้งใหญ่ในรอบของปีของชาวราศีเมถุนนะคะซึ่งนะคะตกอยู่ในตำแหน่งภพนะคะสุภะด้วยนะคะนอกจากนี้ยัง นะคะตกอยู่ในสุภะแล้วยังเกี่ยวข้องกับกรรมะการงานด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสุภะเนี่ยจะหมายถึงความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะคะฉะนั้นเตรียมเปิดรับโชคลาภได้เลยค่ะนี่คือดาวในเรื่องของตัวเลขนะคะเป็นดาวหลักๆคือดาวราหูเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับงานความสำเร็จกำลังจะมาเยือนแล้วนะคะมีเกณฑ์รับอสังหาริมทรัพย์เดินทางไกลต่างประเทศต่างภาษาหรือไปทำงานทางไกลค่ะนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารนะคะรวมถึงดาวจันทร์ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่อาจารย์จะมาพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาให้กับชาวราศีเมถุนค่ะนะคะก่อนที่จะไปดูโหราศาสตร์นะคะการดูไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขก็ดีนะคะพลังงานไพ่ดีๆก็สามารถนำไปปรับไปใช้กับชีวิตได้นะคะถ้าเป็นด้านลบๆตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโดยเฉพาะหากเป็นไพ่ยิปซีด้านลบๆตรงนี้ด้านดีรับไว้ด้านไม่ดีก็สามารถที่จะนะคะทิ้งไปได้เลยนะคะเราจะเริ่มมาจากไพ่ยิปซีก่อนนะคะไพ่ยิปซีนะคะจะดูด้วยกัน7ใบเป็นหลักนะคะ7ใบนะคะ มาเริ่มดูจากใบแรกก่อนเลยค่ะมาดูใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยวขอสลับไพ่ใหม่นะคะขอสลับไพ่ใหม่อีกทีหนึ่งเนาะไพ่มันไม่ขาดนะคะ นะคะไพ่ไม่ขาด สำหรับชาวราศี เมถุนนะคะไพ่7ใบนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ7ใบ 4 5 6 7นะคะดูภาพรวมนะคะเป็นภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้ค่ะดวงชะตานะคะตะวันยิ้มแฉ่งเลยนะคะสื่อถึงอะไรนะคะไพ่จร7ใบนะคะ จิตวิญญาณก่อนเลยตำแหน่งจิตวิญญาณค่ะนะคะเป็นไพ่ดวงอาทิตย์ด้วยนะคะสื่อถึงด้านจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณอยากจะสื่อ ให้ชาวเมถุนได้รู้นะคะจิตวิญญาณตำแหน่งนี้ค่ะจะรวมถึงความคิดด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้วยช่วงนี้ค่ะมันเกิดขึ้นตะวันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวเมถุนนะคะตอนนี้ค่ะชาวเมถุนมักจะมีความคิดอารมณ์ความรู้สึกอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอยากจะให้มีการเริ่มต้นใหม่อยากจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตค่ะนี่คือไพ่ที่สื่อสารด้านจิตวิญญาณถึงอารมณ์ความรู้สึกช่วงนี้ค่ะนะคะช่วงนี้จะมีความรู้สึกโอ้โฮสดชื่นแจ่มใสอยากที่จะเจอสิ่งดีๆมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์พุ่นออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะนอกจากนี้ไพ่อย่างนี้ยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะ พระอาทิตย์มันสื่ออยู่แล้วนะคะว่าหมายถึงนะคะโอกาสใหม่ความศรีวิไลความสำเร็จนะคะนี่คือด้านจิตวิญญาณค่ะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการเงินค่ะก็มีข่าวดีเตรียมรับ เรื่องการเงินได้เลยค่ะการเงินของคุณค่ะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับการเงินนะคะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ค่ะจังหวะคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์จากจิตวิญญาณหรือความคิดของคุณนำพาโชคลาภการเงิน มาให้กับคุณเลยโดดเด่นมากเลยในช่วงที่ผ่านมาอย่าไปวิตกกังวลค่ะในอดีตคุณอาจจะเคยเจออะไรหรือภาวะนะคะที่จะต้องรับผิดชอบหลายเรื่องบางครั้งบางคนเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมถุนเหมือนกันชะตาไม่เหมือนกันบอกได้เลยค่ะอยู่ที่ความคิดและอารมณ์พลังงานในตัวเราค่ะนะคะพลังงานในตัวเราเราควบคุมพลังงานได้เรา นะคะเราสร้างพลังงานด้านบวกๆของเราเนี่ยแหละก็อาจจะทำให้ชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันอยู่ที่พลังงาน ช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดเจอภาวะความคิดวิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่หมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะพลังงานลบๆมันจะหายออกไปค่ะเพราะชะตาชีวิตคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆพลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาฉะนั้นเราเตรียมตัวรับไว้ก่อนเลยตั้งแต่การมีสติรู้สึกตัวหรืออยู่กับปัจจุบันหรือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะก็เป็นการเปิดรับพลังงานดีๆเพราะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นโชคลาภการงานการเงินด้านดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมีเกณฑ์ได้รับยานพาหนะหรือการเดินทางด้วยฉะนั้นมีเกณฑ์เดินทางมียานพาหนะนะคะหรือนะคะตัวคุณเองเนี่ยนะคะจะค่อยๆคลี่คลายแก้ปัญหาต่างๆได้อย่าง เรียบร้อยมีความเจริญก้าวหน้านะคะในหน้าที่การงานการ นะการเรียนใครเรียนอยู่ก็สำเร็จนะการเติบโตหรือความก้าวหน้ากำลังจะมาเกิดขึ้นฉะนั้นไม่ว่างานเงินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมีข่าวดีเกิดขึ้นโอกาสใหม่ฟ้าใหม่มันเปิดแล้วนะคะการเงินเตรียมรอรับได้เลยคุณมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ที่ได้ท่องเที่ยวมีเกณฑ์ได้ไปพักผ่อนไปสำราญจังหวะดีเลยเดือนนี้คุณอาจจะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำมาจากสมองของคุณไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่น เปิดรับพลังงานดีๆไว้ค่ะ เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอย่าไปกังวลวิตกกังวลค่ะนะคะ สรุปในเรื่องของไพ่เรื่องงานค่ะ งานจะมีโอกาสใหม่ใครว่างงานอยู่มีโอกาสใหม่ มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่สำหรับใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายในช่วงที่ผ่านมาอาจจะตึงอาจจะนะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องหมุนเลยหรือต้องมีปัญหาให้มาแก้นะคะเดือนนี้จะเป็นท้องฟ้าเปิดแห่งการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะใครเป็นนักธุรกิจเดือนนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะนอกจากนี้ค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะนะคะความรักใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมาใครที่เคยเจออกหักเจอ อะไรไม่ดีค่ะตรงนี้ฟ้าใหม่เปิดแล้วนะคะจะมีข่าวดีและได้เริ่มต้นใหม่จริงเจอสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีครอบครัวหรือความรักอยู่แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและความรักไปในทิศทางที่ดีคนรักจะเข้าใจกันดีมากขึ้นนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความรักและการพยากรณ์ในส่วนของไพ่ยิปซีนะคะใครเป็นนักลงทุนค่ะเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ทำกำไรให้กับคุณได้เห็นเม็ดเงินเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในส่วนของการพยากรณ์ผ่านไพ่ยิปซีพลังงานดีก็สามารถไปปรับไปใช้ได้นะคะถ้าเป็นพลังงานที่เราไม่ถูกจริตเลยหรือไม่ชอบก็สามารถตัดผ่านไปได้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวเลขบ้างค่ะในช่วงของเดือน ตุลาคมในช่วงของเดือนที่เหลืออยู่นะคะมาดูในส่วนของดาวราหูที่ย้ายตั้งแต่วันที่17ค่ะ17นะคะตุลาเนี่ยดาวราหูนะคะ ย้ายนะคะและไปอยู่ในภพของสุภะ นอกจากนี้ค่ะไป นะคะตกอยู่ใน ภพของกรรมะการงานด้วยนั่นส่งผลเรื่องอะไรส่งผลเรื่องความสำเร็จ ส่งผลด้านความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณในหน้าที่การงานใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายคุณมีเกณฑ์ที่งานของคุณอาจจะได้ขยายกิจการไปทั่วโลกนะคะหรือไปต่างประเทศหรือทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือขยายกิจการโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับงานค่อนข้างโดดเด่นชัดเพราะดาว นะคะราหูเนี่ยนะคะไปตกอยู่ในภพของงานด้วยตกในสุภะคือความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ด้วยฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะทำงานประสบความสำเร็จเจรจาต่อรองใดๆก็มักจะราบรื่นสำเร็จนะคะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ค่ะอะไรที่ค้างอยู่ค่ะจะคลี่คลายและประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางนะคะรวมถึงอาจจะได้เดินทางไปถึงนะคะขยายไปถึงต่างประเทศหรือต่างภาษาได้สำหรับใครเป็นนักธุรกิจใครเป็นนักลงทุนค่ะช่วงเดือนนี้คุณจะมีซิกซินมีไอเดียมี ลางสังหรณ์พิเศษทำให้คุณทำกำไรเป็นกอบเป็นกำได้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะสุภะมันบ่งบอกถึงความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นวางแผนไว้ดีๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีดาวพระเสาร์อีก ดาวพระเสาร์หมายถึงความละเอียดวางแผนอยู่แล้ว เจ้าวางแผนอยู่แล้วในเรื่องของนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอในช่วงเดือนนี้ คุณก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการวางแผนนะคะ และก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นี่ก็คือดาวที่เดินค่ะนะคะในนอกจากนี้ดาวประกบคู่ล่ะ ในส่วนของดาวที่ประกบคู่นะคะ ในเรื่องของการงานมีดาว ราหูประกบกับดาวพฤหัสส่งผลด้านอะไรความคิดสร้างสรรค์เฉลียวฉลาดนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ เฉลียวฉลาดทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนี่แหละ เรื่องที่สำคัญคือความเฉลียวฉลาดการมีเหตุมีผลการรอบคอบนะคะ เป็นดาวที่มาช่วยเสริมราหูให้นะคะ ก็จะทำให้ ราหูเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะคะ มีเป็นดาวที่นะคะมักจะนะคะบางครั้งค่ะก็นะคะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ หรือนะเป็นคนที่บางทีตามใจตัวเองค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ย มีดาวพฤหัสมาช่วยค่ะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวครูดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยได้นั่นเอง เพราะราหูจะมีทั้งด้านดีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มี sixth sense พิเศษนะคะ และก็นะคะเป็นดาวที่นะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติเดินทางไกลนะคะประสบความสำเร็จนะคะ แต่มันก็มีด้านที่ต้องระวังของราหูด้วยอยู่นะคะ เพราะดาวราหูใครที่มีดาวราหูบางทีก็อยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะคะ หรือใจร้อนหรือทำเลยเชื่อคนง่ายอะไรประมาณนี้ใครชวนทำอะไรก็จะทำเลยนะคะ เพราะดาวราหูมันจะมีดาวกิเลสอยู่ด้วย ฉะนั้นบางทีก็ใจร้อนใจเร็วหรือเชื่อคนง่ายหรืออยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองไปเลย ก็อาจจะขาดความระมัดระวังนี่คือด้านที่ต้องระวังแต่ดีที่มีดาวนะคะที่มีอิทธิพลและช่วยเหลืออยู่ก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวครูหรือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตรงนี้คือด้านที่ดีที่ดาวมันบวกกันแล้วเกื้อหนุนฉะนั้นทำธุรกิจการค้าการขายตรงนี้ก็จะทำให้เรามีเหตุมีผลรอบคอบนะคะและก็นะคะมีหุ้นส่วนมีเพื่อนร่วมงานที่ดีทำให้ธุรกิจไปในทิศทางที่ดีนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะนะคะฉะนั้นหุ้นส่วนจะดีค่ะเพราะมีดาวของหุ้นส่วน ปัตตนิหรือหุ้นส่วนเนี่ยตกพฤหัสเหมือนกันฉะนั้นหุ้นส่วนดีช่วยเหลือธุรกิจการค้าการขายดีคุณจะมีหุ้นส่วนดีนั่นเองนะคะช่วยให้ธุรกิจไปได้ราบรื่นนอกจากนี้นะคะยังโยงใยอะไรอีกนะคะในส่วนของ กัมมะดาวพฤหัสแล้วยังโยงไปที่ลาภะโชคลาภการเงินด้วยฉะนั้นนะคะการเดินทางของคุณการทำงานต่างประเทศต่างภาษาหรือทางไกลจะทำให้คุณได้โชคลาภนะคะโดยเฉพาะงานที่เดินทางไกลงานที่ งานที่ต่างถิ่นจะทำให้โชคลาภนะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำหรือโชคลาภค่ะดาวพฤหัสนอกจากนี้ยังหมายถึงโชคลาภที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากบุญเก่าเกื้อหนุนด้วยเพราะดาวพฤหัสหมายถึงลาภะโชคลาภการเงินด้วยนี่คือดาวที่ส่งผลนะคะที่มันโยงใยหรือเกี่ยวข้องกันค่ะนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับการงานของคุณค่ะสรุป ดาวนะคะ ดาวราหูที่ย้ายครั้งนี้ค่ะก็จะเกี่ยวข้องงานเงินนะคะประสบความสำเร็จทำให้คุณได้รับข่าวดีเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณและก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะเนื่องจากมีดาวศุภะมีเกณฑ์ได้รับอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินสิ่งของนะคะจะรุ่งเรืองต่างถิ่นหรือต่างประเทศค่อนข้างสูงมากค่ะนะคะนี่ก็คือในส่วนของดาวแรกที่เกี่ยวข้องโยงใยกับดาวอื่นๆนอกจากนี้ค่ะ ตัวตนของชาวเมถุนเนี่ยมีดาวพระเกตนะคะมีดาวประจำตัวคือดาวพุธและมีดาวที่กุมอยู่นะคะสถิตอยู่ตอนนี้ก็คือดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ด้วยเกื้อหนุนตัวตนคุณช่วงนี้ก็มักจะเป็นคนที่ช่วงนี้ค่ะเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อเรื่องบุญกรรมและก็ชอบทำบุญชอบนะคะสิ่งลี้ลับนะคะและก็ชะตาของคุณช่วงนี้ค่ะนะคะนอกจาก ราหูแล้วยังมีดาวพระเกตุหมายถึงดาวพระเกตุเนี่ยยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะการเติบโตความก้าวหน้าด้วยนะคะฉะนั้นดาวประจำตัวของคุณค่ะมีดาวพระพุธดาวพระเกตุก็ส่งผลด้านดีการพูดจาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนรักผู้คนเอ็นดูนะคะทันกระแสทันยุคฉลาดทางอารมณ์นะคะปรับตัวเองถึงเข้ากับผู้คนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือไปอาศัยอยู่กับต่างประเทศนะคะหรือเจอเพื่อนฝูงสังคมต่างประเทศได้หมดเลยส่วนใหญ่ถ้ามีดาวพระเกตุเข้ามาตกอยู่ใน ลัคนาหรือเดินเข้ามากุมอยู่ในลัคนามักจะเข้าไปเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือเดินทางไกลไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากที่อาจารย์ดูนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะดูปรากฏว่าลูกค้านะคะมีดาวตัวนี้เกิดขึ้นจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือเข้าไปทำงานกับต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะมากเลยในช่วงนี้เพราะดาวพระเกตุก็กุมอยู่ 3-4 เดือนเชียวนะคะในช่วงของ ลัคนาของเมถุนค่ะนะคะมาดูต่อนะคะในส่วนของดาวอีกดาวที่มีอิทธิพลก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะตกอยู่ในปุตตะหุ้นส่วนบริวารนะคะและนะคะยังหมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเพราะดาวอาทิตย์ตะวันค่ะนะคะการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นโอกาสใหม่ฉะนั้นความนะดาวอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจวาสนาบุญเก่านะคะและมีดาวพระพุธดาว ดาวอังคารเสริมอีกนะคะนั่นหมายความว่าดาวพระพุธหมายถึงการพูดจานะคะการพูดจาประสบความสำเร็จการพูดจานะคะนำพาให้มีชื่อเสียงเกียรติยศผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูส่วนดาว อังคารหมายถึงความขยันค่ะการอดทนการขยันสู้ไม่ยอมถอยตรงนี้เป็นจุดดีจุดแข็งนะคะดาวอังคารยังหมายถึงการเดินทางด้วยนะคะฉะนั้นหมายถึงอะไรชีวิตในช่วงนี้ค่ะ นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนใหม่หุ้นส่วนใหม่นะคะหรือลูกของคุณค่ะนำพาสิ่งดีๆมาให้นะคะลูกก็ดีค่ะช่วยเหลือตัวคุณให้นะคะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเขาเรียกว่า เทพบุตรค่ะนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ลูกค่ะนะคะสำหรับใครที่ รอข่าวดีนะคะอยากที่จะมีบุตรนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับลูกนะคะหรือมีลูกด้วยนะคะเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงสิ่งใหม่ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นตกอยู่ในปุตตะด้วยนั่นหมายความว่าใครที่มีครอบครัวมาแล้วนะคะคุณอาจมีเกณฑ์ได้น้องนะคะมีเกณฑ์ได้น้องสำหรับใครที่คบกันมานานก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานและอาจจะมีลูกอย่างไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วและสำหรับใครที่โสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยค่ะสำหรับในเรื่องของความรักฉะนั้นเรื่องของความรักนะคะคนโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะและใครโสดเนี่ยจะเจอแบบไหนบ้างคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอผ่านออนไลน์เทคโนโลยีทางไกลค่ะนะคะต่างประเทศต่างภาษานั่นเองนี่ก็คือสำหรับคนที่โสดค่ะนะคะมาสรุปภาพรวมดาวที่เดินค่ะที่ส่งผลเรื่องงานเลยคือราหูมีอิทธิพลเรื่องงานฉะนั้นใครทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้งานจะบูมเลยงานมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ขยายกิจการหรือเข้าไปทำงานที่เกี่ยวข้อง ต่างประเทศต่างภาษาหรือทางไกลสูงมากสำหรับใครเป็นนักธุรกิจธุรกิจเป็นช่วงของการขยายโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นเดียวกันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตัวคุณจะมีลางสังหรณ์ sixth sense พิเศษจะรู้ล่วงหน้าด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะคะสำหรับใครเป็นนักลงทุนเตรียมตัวได้เลยค่ะคุณจะมีเกณฑ์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะ ที่ว่างงานก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงานค่ะมาดูในเรื่องของโชคลาภการเงินบ้างโชคลาภการเงินค่ะลาภะตกนะตกอยู่ในดาว พฤหัสนะคะและเกี่ยวข้องกับงานด้วยฉะนั้นโชคลาภนะคะจะมากับคุณนะคะบุญเก่าเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความคิดของคุณตัวคุณเองความเฉลียวฉลาดคุณนำพาโชคลาภมาให้และก็มาจากงานที่คุณอาจจะขยายงานไปเกี่ยวข้องต่างชาติหรือทางไกลก็นำพาโชคลาภหรือการเงินมาให้กับคุณค่ะนอกจากนี้โชคลาภของคุณยังมาเกี่ยวข้องกับนะคะอะไรอีกเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารโอกาสใหม่ๆอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภนะคะช่วงนี้นะคะความสำเร็จก็ค่อนจะง่าย ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะมีดาวศุกร์ค่ะนะคะที่มันตกนะคะอยู่ในภพของนะคะราหูอยู่ด้วยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรเจรจาอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ฉะนั้นให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเปิดรับพลังงานดีๆไว้ค่ะ อยู่ในคลื่นพลังบวกๆก็จะนำพาให้เราค่ะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภ และการเงินค่ะนะคะนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ค่ะ สรุปนะคะ ดาวที่ส่งผลนะคะ ดาว ศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เรื่องการเงิน มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม เกื้อหนุนหุ้นส่วน เกื้อหนุนการเงินคุณค่ะนะคะ คู่ครองคุณมีเกณฑ์มาจากอะไร จากทางไกล จากเพื่อนแนะนำ จากการสื่อสารของคุณ นี่ใครที่โสดอยู่นะคะ ใครที่มีคนรักแล้วแต่งงานแล้วมีเกณฑ์มีน้องนะคะ หรือได้ นะคะ ได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่ดีๆที่เกิดขึ้นกับ ความรักของคุณสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินค่ะจะมาจากมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม การเดินทางต่างประเทศต่างภาษาโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนค่ะนะคะ ฉะนั้นนะคะคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นำพาโชคลาภนำพาสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครองคุณบุญนะช่วงนี้กระแสบุญเก่าค่ะมันเปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้จนถึงสิ้นปีเลยฉะนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นะคะเพิ่มพลังบุญให้มันเข้มแข็งมากขึ้นค่ะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหนุนให้มีโชคมีลาภมีการงานนะคะ งานที่ดีให้กับชาวราศีเมถุนค่ะมาดูต่อในเรื่องของการงานนะคะเป็นการสรุปนะคะการงานนะคะอย่างที่ พยากรณ์ไปแล้วนะคะรุ่งเรืองต่างประเทศรุ่งเรืองต่างถิ่นประสบความสำเร็จไกลต่างถิ่นนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับลูกจ้างข้าราชการนะคะข้อที่ต้องระวังนะคะพยากรณ์โหราศาสตร์ค่ะมันก็จะมีด้านบวกและด้านที่ต้องระวังเขาเรียกว่าด้านลบนะคือการคิดมากค่ะดาวพระเสาร์นะคะ ตกอยู่นะคะซึ่งก็ส่งผลด้านการคิดมากนะการกังวลตรงนี้ก็ระมัดระวังและก็ดาวพระอาทิตย์นะคะตกอยู่ในบุตรบริวารฉะนั้นบางทีก็อาจจะทำให้คุณใจร้อนหงุดหงิด ใจร้อนหงุดหงิดกับบุตรบริวารหรืออารมณ์โมโหง่ายตรงนี้ต้องระวังเพราะดาวอาทิตย์มันจะส่งผลอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โมโหหรืออารมณ์ร้อนตรงนี้ต้องระวังนะคะสรุปข้อระวังคือใจร้อนหงุดหงิดโมโหง่ายนะคะมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะช่วงนี้งานอะไรคุณก็จะเข้ามาหลากหลายทางหรือวุ่นก็อาจจะทำให้คุณคิดมากได้นะคะนี่ก็คือดาวที่ส่งผลสำหรับ ชาวราศีเมถุนช่วงระหว่างวันที่ 17 นะคะ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะนะคะค่ะสำหรับการพยากรณ์นะคะ คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะสำหรับนะคะท่านใดสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ค่ะสำหรับไพ่ยิปซีเลยช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงของการนะคะโปรโมชั่นพิเศษทุกนะคะทุกปีปลายปีอาจารย์จะมีโปรโมชั่นพิเศษเลย ใครสนใจนะคะดูไม่เกิน 30 นาทีค่ะ แต่ต้องนัดคิวนะคะ ช่วงนี้คิวก็ค่อนข้างเยอะนะคะนัดคิวค่ะนะคะให้ 10 คำถามดูไม่เกิน 30 นาทีนะคะสำหรับนะคะการดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ ราคา599 บาท จากราคาเต็ม 990 นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับไพ่ยิปซีนะคะสำหรับ ตัวเลขและไพ่ยิปซีก็สามารถไปคลิกดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์เหมือนอาจารย์นะคะ อาจารย์มีคอร์สสอนค่ะไพ่ยิปซีและตัวเลขค่ะสอนผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งนะคะจะสอนการเป็นนักพยากรณ์ นะคะในยุคนี้ค่ะด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ ยุคนี้คุณสามารถหารายได้ได้ทั่วโลกเลย เพราะคุณแค่รู้วิธีการทำงานออนไลน์และก็ใช้มือถือเป็นค่ะนะคะซึ่งอาจารย์จะมีสอนวิธีการทำงานออนไลน์สร้างรายได้จากออนไลน์แบบไหนจากการเป็นนักพยากรณ์ค่ะเพราะยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วที่อาจารย์เป็นนักพยากรณ์ค่ะต้องเปิดร้านต้องไปดูที่วัดหรือสถาบัน แต่ยุคนี้ค่ะคุณมีมือถือ คุณเข้ามาโซเชียลอย่างช่อง YouTube เนี่ยคุณขยันทำคลิปคุณก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่ะ เดือนหนึ่งตกหลักห้าค่ะ และเป็น Passive Income คุณขยันทำคลิปรายได้ก็เข้ามาค่ะอยู่ที่ขยันไหมนะคะนั่นคือรายได้แบบ Passive Income เลยทำคลิป แล้วคุณก็ดูให้คนฟรีเนี่ยเขาเรียกว่ารายได้ Passive Income นะคะขยันทำนะคะเดือนหนึ่งคุณอาจจะทำ2ครั้งอย่างอาจารย์เนี่ยทำหมอดูเดือนหนึ่ง2ครั้งนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องธรรมะไปเรื่องจิตวิญญาณไปนะคะนี่คือนะคะเป็นรายได้ค่าโฆษณาค่ะนอกจากนี้รายได้ที่2ก็อย่างที่อาจารย์ดูเนี่ยดูดวงไพ่ยิปซีก็ได้ตัวเลขก็ได้ ตรงเนี้ยรายได้อยู่ที่คุณกำหนดเลย นะคะไร้ขีดจำกัดคุณจะกำหนดดูกี่คนต่อวันแล้วแต่คุณค่ะสมัยก่อนอาจารย์ดูค่ะ300 200เอาดูจนไม่หวัดไม่ไหวค่ะจนต้องปรับราคาค่ะเพราะเรารับไม่ไหวเราจึงปรับราคาเพื่อให้มันน้อยคนดูนั่นเองนะคะใครสนใจนะคะตรงนี้เนี่ยนี่คือรายได้ที่2ค่ะรายได้ที่3คืออะไรเมื่อคุณชำนาญในการดูดวงหรือมีประสบการณ์คุณก็สามารถสอนคนได้ค่ะซึ่งในคอร์สอาจารย์ก็จะสอนวิธีการเป็นครูสอนออนไลน์ด้วยค่ะนะเป็นครูสอนนักพยากรณ์ด้วยใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดคอร์สที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะนะคะสำหรับราคาก็สามารถไปดูที่ใต้คลิปได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันนะคะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ